สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกท่าน เรามาดูล่างกันต่อ อี พี ที่สี่บน ลงไปครบสามคลิป กลับมาเอาล่างอีกสามคลิป เดี๋ยวกลับไปบน เขียนออกอยู่ ปากกามันไม่ค่อยออก <laughs> ก่อนไปดูดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย ล่าง ล่าง จับคู่กัน แปดเจ็ด เราจะย้อนดูที่แปดเจ็ด หกเก้า เจ็ดแปด ล่างมาที่เจ็ดเจ็ด ร้อยสามครั้งบวกเก้าของที่ สามเก้าเป็นเจ็ด สามเก้าเป็นเจ็ด บวกเก้าคงที่ แปด แปดบวกหนึ่ง เก้าบวกเจ็ดเป็นหก แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่ง จับคู่ก็คือหกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เลี้ยวไปที่หกหนึ่ง ได้บนด้วย หกเก้ากับ หกเก้าตัวกลับ ออกมาที่หนึ่ง หก กับเก้าหกหกเก้า ถ้าเป็นบนตกกลับถ้ากลับเป็นบนเลย ถ้ากลับได้บนเลย ต่อมา เลขที่ออกก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้า เก้าหก เก้าหก หกหนึ่งไปที่หกหนึ่งลองเก้าหก มาเป็นเก้าหกเลย ตัวนี้ หนึ่งสองสามร้อยสามครั้งบวกเก้าคงที่ หน่วยบวกหนึ่ง หกสามสิบแปด บวกเก้าคงที่ เจ็ดแปด หกบวกหนึ่ง เจ็ดแปดเก้า จับคู่ก็คือเจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดเจ็ด แปดแปดแปดเก้าได้บนด้วยกับ เรียกไปที่ แปดเจ็ด เข้าที่แปดเจ็ดนะ มาบนด้วยเออศูนย์นี่บนล่างเลย กลับเนาะ เก้าชุดเป็นบนล่างเลย ลืมลืมดูไป บนล่างเลยนะ สูตรนี้บนล่างเลย ต่อมาสุดท้ายได้สุด สาม สี่ ห้าแปดเก้าแปด แปดบวกหนึ่ง แปดบวกสามบวกเก้าคงที่ ร้อยบวกสามบวกเก้าคงที่นะ แปดสาม ยี่สิบสี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหกหกบวกแปดเป็นสี่ บวกเก้าคงที่ สามสี่ แปดบวกหนึ่ง เก้าศูนย์หนึ่ง เลขแต้มไว้ใส่น้องบัดนี้ จับคู่คือสามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง แต้มมันเอาไปไว้ใส่ เสียงแต้มเจ้าของเลยนี่ เดี๋ยวแต้มสามตัว แต้มดังไว้ใส่กัน อืม แต่หลักร้อยแต้มไปใส่ เออ สมุดเตรียมไปใส่วะเฮ็ดไว้โดยเฉพาะเนาะ ล่างสีแดงแดง เดี๋ยวค่อยหา <laughs> เออ สมุดเตรียมไว้ใส่ ก็บ่ได้เอาไก่จากตัวเจ้าของ เห็นแต่ลาวพัฒนา เอาไปไว้ใส่ซะ มันจะเจอแต่ไม่เจอ เอา <laughs> สมุดบ่เห็น สมุดแฟ้มบ่เห็นไปใส่วะ ไปไหนเนาะ ไปไหนนะ จำไม่ได้เลย ไปที่สี่เก้าเนาะ สามหนึ่ง ดูแต้มหน่อยสิ มันตัวไหน แปดบวกแปด แต้มตัวเดียวไม่ได้เอาลง แต้มตัวเดียวคือสี่ ห้า สาม สี่ ห้า จะมาที่สี่ ศูนย์ที่สี่ แต้มหกนะทีแรกมันไม่เข้า ส่วนกันที่แต้มสี่เนาะ เต็มสี่ เก้าสิบสามเต็มสาม สี่ห้าสาม เต็มสามเต็มสี่ เต็มห้า สามสี่ห้า จะมาศูนย์บ่ เต็มสามเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อันนี้ก็เต็มสี่นี่ก็เต็มสามสี่ เต็มห้า ได้แค่นี้เนาะอันนี้เป็นเต็มสาม เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามมันก็ได้ดี <laughs> มันมีสามสี่ห้าเนาะ ชอบก็จัดขัดกระผ่านแคปไว้ลุ้น แต้มสี่ตัวเดียวเด็ดๆ หนึ่งสอง <laughs> หาเตรียมหาสมุดเตรียม คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆมีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า